โอเค ในทัศนะของตัวเองเนี่ยสอนบาลี อันดับแรกก็ให้ชี้เห็นประโยชน์ก่อนนะหนึ่งภาษาบาลีสามารถเลือกเป็นภาษาต่างประเทศนะเข้าสอบเข้ามหาลัยได้นะ สองภาษาบาลีเนี่ยช่วยให้เราเรียนภาษาอังกฤษ ได้ดีได้เข้าใจ แค่บอกว่า อยากจะรู้ภาษาอังกฤษได้เก่ง อยากจะรู้ ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้อย่างลึกซึ้งเนี่ยถ้า เรียนภาษาบาลีถ้าได้ภาษาบาลีได้แล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์เกื้อกูลกับเรียนภาษาอังกฤษก็กลายเป็นว่าเราได้เรียนภาษาต่างประเทศได้2ภาษาในขณะเดียวกัน นะ ในทัศนะของตัวเองนี้ก็เท่าที่มีประสบการณ์มาเนี่ย ภาษาบาลีช่วยให้อาตมา ซึ่งจบปริญญาธรรม9ประโยคแล้วนะ เอาไปเป็นพื้นฐานในการศึกษาภาษาอังกฤษได้เร็วมากจนถึงขั้นแต่งตำราได้ดังกล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะศึกษาในปัจจุบันนี้ได้ดีที่สุดนั้นก็คือใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย ดังกล่าวแล้วนะใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือการโพสต์ หรือการศึกษาซึ่งปัจจุบันนี้ก็เริ่มแล้วเราเรียกว่าเป็นนวัตกรรมเชิงพุทธนะเราได้จากการศึกษาแบบดั้งเดิมนะโดยศึกษาแบบสมัยโบราณนะยังศึกษาแบบใช้มุขปาฐะนะคำสอบปากเปล่านะแล้วสอบวิธีเขียนปัจจุบันนี้ก็ใช้วิธีเขียนอยู่แล้วก็ใช้ในการศึกษาห้องเรียนแบบดั้งเดิม ก็มาเป็นการศึกษาแบบออนไลน์ มีการ movement มีการเพิ่มเติมเรื่องแอนิเมชัน มีการเพิ่มเติมเรื่องการ์ตูนมีการ คือให้มีทักษะให้ครบอ่ะ เขาเรียกว่าทักษะคือความชำนาญทั้ง4อย่าง อ่านได้เขียนได้ พูดได้ นะแล้วก็ฟังได้ อันนี้เชื่อว่าไม่ยากหรอกเพราะภาษาบาลีนั้นที่ศึกษาในประเทศไทยนั้น ก็ เขียนอ่านอะไรต่างๆก็บนพื้นฐานของภาษาไทยอักษรไทยนะพยัญชนะไทย ไม่ยากเลยแต่ว่าเราก็ต้องมีความเข้าใจในโครงสร้างใน structure ที่ความเป็นไปเป็นมาที่ดังกล่าวแล้วยกตัวอย่างก็คือโครงสร้างของภาษาบาลีกับภาษาไทยโครงสร้างประโยคนั้นไม่เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจในจุดนี้เราสามารถ clarify นะ clarify ให้ชัดเจนครูสอนก็ต้องเข้าใจ ว่าภาษาบาลีภาษาไทยนั้นนะมีความแตกต่างกันในด้านประโยค และภาษาบาลีกับ ภาษาบาลีนั้นต้องมีเขาเรียกว่า พูดภาษาทั่วไปเขาต้องเป๊ะๆนะ ระหว่างประธานกับกริยานั้นต้องตรงกันสมกันลงกัน นะเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็น co-index เป็น agreement คือต้องลงกันสมกันถ้าเราชี้ให้อย่างนี้เช่นว่าขึ้นประธานด้วยอหัง กริยาต้องลงด้วยมิ ขึ้นประธานด้วยมะยังกริยาต้องลงด้วยมะ อะไรเหล่านี้นะคือประธานด้วยโสกริยาต้องลงกริยาอาขยาตหรือ finite verb นะต้องลงท้ายด้วยติอย่างนี้เป็นต้น ถ้าครูสอนชี้ให้ชัดเจน เชื่อว่าภาษาบาลีจะเป็นภาษาหนึ่งที่เป็นช้อยที่นักเรียนจะเข้าใจและมีความสนุกด้วยและก็ มีเป็นประโยชน์เพราะภาษาบาลีมันแทรกซึมอยู่ในสังคมไทยในวงกว้างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวงการนวกรรมวรรณกรรมและลงวงการของพระพุทธศาสนา คนรู้ภาษาบาลีก็จะมีความรู้สึกว่า ตัวเอง มีความรู้มีความรู้สึกภาคภูมิใจภูมิฐานในเขาเรียกว่าภูมิธรรมภูมิรู้นะฮะ แล้วก็สามารถเข้าใจในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเรียกว่าพระไตรปิฎกนั้นชัดเจน อย่างถ่องแท้และมั่นใจยิ่งขึ้น